สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะน้องต่ายสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหับไปส้มบรรยากาศเนาะพี่น้องไปส้มบรรยากาศได้สิเก็บผักเนาะเก็บผักไปสุบกินเย็นด้วยตอนแรกเนาะบ้านเฮาเอิ้นตอนแรกนี่พี่น้องตอนค่ำมันนะตอนที่มันมืดๆเนาะ น้องต่ายอ้วนหลายส่วนนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้ออกแรงงานเนาะมันบ่มีเวียกเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้พี่น้องบ่ได้ไปไส ไปเด่นไปหัวก็บ่ได้ไปนำหมู่เนาะมีแต่นอนแต่ละมื้อก็ มีแต่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดอิหยังแล้วก็ไปหา หา หอยหอยแล้วก็จิ้มหอยแล้วก็ ยามก็เบ็ดก็นอนเบ็ดนะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เดี๋ยวน้องต่ายสิพาไปเก็บยอดบักบวบอีแม่เนาะ แต่ว่าสิไปแกล้งอีแม่นะพี่น้องอีแม่เราบ่มักให้เก็บเก็บยอดบักบวบแล้วเนาะเราปาให้มันเป็น เป็นหมากก็ได้น้องต่ายเก็บคู่มือคู่มือเพราะว่ามักกินซุปผักเนาะแล้วก็สิพาไป สัมภาษณ์น้องแก้วเนาะเพราะว่าซื้อโทรศัพท์มาใหม่ๆโทรศัพท์ มันเป็นโทรศัพท์มือสองเนาะพี่น้องมันหลดสากบ่เข้าแต่ว่าเขารับประกันอยู่ผู้อื่นสิพาเพิ่นไปเปลี่ยนหน่วยใหม่เนาะ เสาเบิดมือ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันเด้อเนาะก่อนไปหาไปส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเด้อติ
สบายดี สบายดี
น้องแก้วเมื่อยใจเนาะพี่น้องเพราะว่าถือโทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์มาตั้งแต่เด่นซ้ำตาย โอ้พี่น้องเอ้ยน่าสงสารน้องแก้วกับมันน่ะเนาะแต่ว่าเขารับประกันให้อยู่เนาะสิเอาไปเปลี่ยนมันอันนี้เดี๋ยวสิมาเก็บหยอดดอกบัวเอาหน้ามาถือให้กูแน่ พี่น้องพี่น้องเนี่ยสิมาเก็บหยอดดอกบัว <laughs> เป็นแต่อีตนกับปะนันเด้ น่าสงสาร เอาเก็บให้แน่กูสิเอาไปสูบนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่า โทรศัพท์ซื้อมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ยสากแบตเพราะว่าแบตดับเอง เก็บได้หลายเด้อกูสิกินลดหุ่น ไปเก็บ ไปเก็บตัวมันมีหมากเด้ออีเมลสิหาย นี่เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัว อันนี้ก็คืองัว งัวผูเด้อพี่น้องงัวเถิก ต้องการขายเนาะใครสนใจทักมาเด้อ เรื่องนี้มีปัญหาเรื่องเงินจักหน่อย ให้ราคามาเด้อพี่น้อง ปล่อยเบิดสองตัวเด้อ ตัวละประมาณ ตัวละสองหมื่นหาพอเอาอยู่บ่พี่น้องใครอยากได้ทักมาเด้อสองหมื่นหาตัวหนึ่งเนาะ สองตัวกับห้าหมื่น ต้องการใส่เงินด่วนเนาะ ใครสนใจติดต่อมาเด้อ เก็บได้ได้โดดเอาไปกินต้นทุน มื้ออื่นนี่ก็สิได้พาน้องแก้วไปเปลี่ยนโทรศัพท์อีกแล้ว น่าสงสารหายเบิดมือมื้อนี้ก็ได้ <laughs> นอนหายเบิดมือเนาะบอมบอม ร้องเพลงเบิ่ง สิให้เงิน แต่หัวใจ
แม่ที่มันเป็นหมาก
ยังต่อเออพ่อแม่พี่น้องลองคอมเมนต์มาเด้อเพราะว่าน้องต่ายสิเฮ็ดเพลงเนาะแต่งเพลงเกี่ยวกับแบบว่า พวกผู้เฒ่ามักเบาพื้นนะว่ามันสิคืออยู่บ่
มึงแน่ตีฮะ มาอื้อขอฮะ
ลองคอมเมนต์มาเด้อ
ไปจากเย็ดเหาะได้ยังเป็นสองหน่วยพุ่น
เออ
เราจะสิเก็บลาย
ข่อยบ่อยากนะหมามันข่อยอยากกินผักนี่ข่อยแห้งอ้วนแห้งแน่ข่อยลดหุ่นแน่
มาว่า
เบิ่งข่อยสิไปเบื้องน่ะ
หันบ่นอนเบ็ดมันก็บ่อ้วน
อย่าปากติ นี่เนาะ โอ้ส่งไม่เสือไม่เนาะเพราะจะเป็นเจ
เอา
ขี้ไข่เอาอ่อนที่ขี้ไข่นะก่อน
เจ้าแม่งก็บอกเนี่ย แกเจ้าแม่งก็บอกเนี่ย
เออออกแล้วออก แนวนั้นเนี่ย เขาซื้อมาเอาต้องซักก่อนมันจะมาเป็น
ซักแล้ว
อะไรนั่ง ไล่ได้หู บ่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 ให้ปิดบ่ให้ปิด
มันเป็นหมากเลยนะห้วย
ปิดเด้อนั่งบ่ต้องบอกแล้วเนาะ ปิดเด้อปิดเด้อ
มันบ่เป็นยอดอันนั้นมันเป็นยอดขะแนงมันน่ะบ่จำกดสิบ่จักที่จักแดนนี่
อืม อืมเที่ยงแม่ป่าเนาะตอนนี้
ดาคุณ
บอมบอมบอม
บักข้า
โอ้เดี๋ยวนี้น้องแก้วเปลี่ยนไปหลายเนาะใส่มุ้งสิยัง <laughs> ใส่มุ้งพุ่นเนาะ โธ่
โอ้ต้องบอกแล้ว จังหน่อยกับบ่เก็บให้ซับ
ว่ามันก็ถ่ายว่ามันบ่
พอละ
พี่มาเก็บเอาวันนี้อีก
ใช่เอากดให้คุณ
นี่เนาะเออนี่เดหมากมันนะ
นี่สิเมื่อนอนน้ำแกเอา
นี่เดหมากยังนี่แม่หมากอื้อบ่
โอ้ยมันเป็นหมากเลยอย่าเฮ็ดอย่าทวงมันสิเน่า
เออเอออย่าเฮ็ด เน่าแม่เน่าแม่เอาใส่เน่าบอมมาบอม
พี่น้องพี่น้องอันสาวใต้เพิ่นกะแต่ละมื้อเพิ่นก็มีแต่นอนกินนอนกินเบิ่งต้นเบิ่งโตผู้อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนาะพี่น้อง
อ้วนขึ้นก็เพราะว่าเขาใส่เสื้อใหญ่เนาะ
บ่แม่น เพิ่นมีแต่นอนกินนอนกิน
เอาแม่ผ่า
บ่ออกกำลังกายบ่ออกกำลังหยังเนาะพี่น้อง
ข่อยสิเอาไว้ให้มันสุก
หามผู้ไปเอาอยู่เพื่อนนะผู้หาม
อย่าเฮ็ดพวกข่อยได้อีข่อยสิป้ามันไง ก็นี่ก็แม่ค่ะห้อยเข้ามาเลยเนาะ อันนี้ก็คือไก่เนาะเนาะแม่ปล่อยเขาปล่อยเด้อแม่ แม่เขาปล่อยเด้อ นี่เนาะไก่ สบายดี
สบายดี
เป็นจังไรสวกดิพอใหญ่หลาย
<laughs> พอยังเจ็บอยู่ เจ็บก็บ่แห้งปานใด
เฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดหยังมื้อนี้แป้งรถจักรมื้อนี้
โอ
บ่มีรถขี่พอแป้งรถจักรรถอีห่างอันนี้
้ โอ้
ตายเบิ่งตายกี่ติ
จะต้องการขายด่วนเด้อพี่น้องไผสิซื้อ แบบ สบิกหรือว่ากุญแจวอนใส่กระแจกับอัตโนมัติเนาะ บีบนี่ก็สามารถติดไปได้ถ้าว่าปิดนี่ก็สิติดบ่ได้เนาะถ้าว่าเปิดนี่ก็สิติดได้ซุปปั๊บมัน แม่ว่าต้องการขายเด้อขั้นหนึ่ง ประเมินประมูลมาโดยพี่น้องว่าสิให้ราคาเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าน้องจ่ายนี่ให้ราคาอยู่ ห้าร้อยบาทเนาะ ห้าร้อยบาทก็แพงโพด <laughs>
มอเตอร์ไซค์พี่น้อง
นี่ติดได้ได้นี่เห็นไหม นี่ พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวน้องใต้สิขี่ให้เบิ่งเนาะ ขี่ออกมาได้ เอ้าขี่ได้เฉยเด้อ <laughs> เอ้า นี่เนาะ เอาพ่อไทยแน่สิขี่นี่
เออ <laughs> ระวังให้ตายตกตะข้องให้ตาย <laughs> โอ้มึงก็ขี่เป็นมาตาย รถมอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้าง จับตัวไหนจับตัวขาวว่ามันนี่ตาย
เนาะพี่น้อง
ไป
คือเว่ากันเด้อแต่สนใจติดตามมาเด้อ เป็นงัวเถิกเด้อนี่ นี่เนาะ แล้วสิพาไปเบิ่งคลองปลูกเขาเนาะ คลองปลูกก็มีต้นมะพร้าว ต้นพร้าวต้นข่าหลาย เดี๋ยวสิย่างไปเอาอันนั้นก่อน หังใจลาผู้มาสายหมดสิทธิ์ แฟนเขาเราที่สนิทแค่คิดก็ผิดกติกาไปย่างไปหาไข่ก่อนพี่น้อง น้องตายบุกินข้าวแรกมานี่ รถหุ่นเนาะ โอ้ดื่มใบไว้เก็บขึ้นมาเนาะไข่ โอ้บักขามผู้พี่น้องเอ้ย ขาวๆนี่มีแต่บักขามเบิดเด้อนี่ อันนี้ก็คืออาหารแรกเนาะลวกผัก
พาหมอก็ได้บ่อัด
บ่ค่อยบ่อัด นี่ไก่มันบ่มีบอนเนาะนี่ไก่นี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่พี่น้องเอ้ย มันมาอยู่นี่ก็ง่ายเนาะเพราะว่ามันย่ามันใหญ่พอได้เสือก แล้วอันนี้ก็คือเขาใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนี่ใส่ปุ๋ยเนาะ นี่ก็คือใบเขา เดี๋ยวตรงตายจะลองดกมาเบิ่งว่ามันมาแล้วบ่ มันบ่ทันมา ทานมาก็จังหน่อยก็อันนี้ ตอนนี้ก็ค่ำเลยเด้อพี่น้องมีแต่ว่าพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อ ขอบใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของน้องต่ายจะจบเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย